ได้มา ไม่ตีเห็นแอดดี้วงก็บีบวงก็บีบมาแล้วเรียบร้อยแอดดี้โอ้โหเป็นเจคอบมาช่วยชีวิตไม่ทันแต่ว่าระเบิดของบอลวสน็อกโยด้ามาได้เหมือนกัน
สวยโอ้ ย เจ๊คอบ สวยสวยได้อยู่ได้อยู่
บุรีรัมย์กับฟูเซนตอนนี้ลำบากเหมือนกันแล้วเจคอบมาน็อกก็อตแมวได้อีกหนึ่งเอาแล้ว
โอ้ย
เอ็ม ไอ ที เอช มีโอกาสครับผม
เอาละครับเอ็ดดี้ครับยิงบอลรถไปครับแต่ว่าสองคนด้านล่างเฮ้ยแล้ววิ่งใส่เลยครับ เอ็ม ไอ ที เอส ตรงนี้ครับไม่ปล่อยให้โอกาสรอนานแต่โรซ่า ดู
Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm Standing in the club like lil' mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, 'cause we connect like Wi-Fi.
พยายามจะสวนมาเหมือนกันแล้วดูไมตีไปต้องใส่ซิซี่แล้วพยายามจะซ้ำอลิมิเต็ดและโดเจสปาร์เกอร์ไปเรียบร้อยโดนสวนมาเหมือนกันทางบอสเซอร์พยายามจะเคาะมาเซนเอ็นทีวายไปต้องใส่เอ็มยูมาครับศึกรายด้านเหมือนเกินเอ็นทีวายปิดคิวเอ็มยูมาไปไมตีได้ทายทางซี่ซี่ครับมอเซอร์ตายวงไปเจเนอรัลฆ่าจูริโอไปครับโอ้โหต่อเนื่องกันจริงๆฮะ
เฮ้ย <laughs> และวงอัปเดตมา เอ็ม ไอ ที เอช ครับเฟสที่หกเต็มข้อเลย <laughs>
เต็มข้อเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะเราอาจจะได้เห็นแมตช์ระหว่างบุรีรัมย์กับมิดเหมือนกันนะ
เออ rematch rematch
ยังเหลือ กัน ครบๆเลยนะฮะตรงนี้สี่ต่อสี่เหมือนกัน
นะฮะแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยมีคนเนียนอยู่นะฮะแม่ เนียนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะเจเนอเรลเดินมาได้สักหนึ่งไหม
ชกไปหนึ่ง
และฉกโอ้ยแล้วขึ้นรถลงมา
เอาเพื่อน
ได้หนึ่งก็จริงนะแต่ว่าโอ้โหจะซ้ำไม่ได้ครับเจเนอเรลถอยมาแล้วเพื่อนวาลาต้องช่วยนะแล้วเปิดหลังมาแต่ เอ็ม ที วาย ยิงอยู่ โอ้ลงมาก่อนครับ
โอ้ยแล้ว ไม่ก็ลอสครับอ้อมบนมาแล้วเจเนอระเบิดโอ้โหโลเล็กครับโดนรถระเบิดไปเส้นดีวายไปแล้วใส่วาระครับแล้วมีเหลือคนเดียวแล้วเรียบร้อยครับไม่ก็
อุ้ยมีเหลือสี่คนว่ะ
โอ้โห
ลอสครับ ปิดคิวเจเนอรัลไปแล้ว top four ของเราครับ เอ็ม เอส สี่บุรีรัมย์สี่ฟูเซนสามและใกล้เซอร์ทูน่าสองครับแล้วดูฟูเซนพุ่งเข้ามาชนเป็นชนเพื่อนแตกเป็นแตกตรงนี้
เอาแล้ว จะโดนหรือเปล่านะครับฟูเซนครับไฮกาวมี เอ็ม ไอ ที เอช ครับที่รอรับอยู่นะฮะ นี่มาเล่นบ้านเป็นห้องน้ำนะฮะเล็กๆครับแต่ว่าน่าจะทำรถเป็นบังเกอร์กันได้นะครับฟูเซน
ใช่ครับแต่ว่ายิงค่อนข้างยากเหมือนกันนะ
เอาจริงเนี่ย position ของฟูเซนเนี่ยเสียเปรียบนะ
ใช่แต่ว่าเขาต้องสู้ข้างบนก่อนไงคือถ้าข้างบนเนี่ยมีมิดหรือบุรีรัมย์ทีมเดียวเนี่ยฟูเซนเหนื่อย
ใช่ จริงครับ แต่ว่าบุรีรัมย์นะฮะตรงนี้เหมือนจะเข้ามา อยู่ตรงคอรี่ด้วยครับกับ เอ็ม ไอ ที เอช นะ
อืมใช่ครับแต่ตอนนี้ฟูเซนโดนมาฮะ ย่องย่องมาข้างหลังอยู่สองคนตรงนั้นฮะทหารสองหน่วยฮะตรงนั้น เมกาลอสกับใครใครคนหนึ่งนะเมื่อกี้
<laughs> มากอสนะฮะตรงนี้
น่าสองตัวนะ
จะเข้ายังไงครับฟูเซนดักรออยู่แล้วแต่ว่าดักแมนเฮ้ย ฉีกขวาว่ะ
แล้ว phase ที่หกครับน้องบุ๊กฮะ phase ที่หกเป็น top four แล้วฮะ
อย่างไวนะวันนี้ยิงกันดุเดือดเหลือเกิน
ไวมาก ก็คือวง phase แรกอ่ะก็เหลือพื้นที่ที่เล่นได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เนี่ยอ่านอ่านคิวฟีดกันแทบไม่ทัน
ใช่
<laughs>
ลิ้นเหลวกันบ้างแล้วดูก๊อตแมวฮะพยายามจะ scout ตำแหน่งนะของไอ้ไมเทสคือเขารู้อยู่แล้วฮะว่ามีคนอยู่ด้านหน้านะ
อืม
อืม
ยังไงดีฮะแต่ว่าฟูเซนต้องระวังหลังนะฮะ นี่ครับเมกาลอสกับทางด้านของ แซด เอ็น ที วาย ยังอยู่นะครับ
แล้วดูฮะมีโอกาสได้ฟรีเหมือนกันนะ
เอาไว้มิด
ประมาทไม่ได้ครับเขายังแปะอยู่ในตรงนี้สวยๆได้อยู่ครับ
เนี่ยผมรอลุ่มเหรอตอนเนี้ย ผมเจอ
แต่ถ้าขยับรถสักกึกเนี่ยโอ้ความแตกแน่นอน
นะฮะตอนนี้เอเมชบุรีผมว่านั่งภาวนาให้ไคเซอร์ได้นะไคเซอร์ซูน่าได้
นั่นน่ะสิเพราะว่าถ้าอ่ะลองคิดว่าถ้าเป็นมิดได้เนี่ยสถานการณ์เขาไม่ดีที่สุดแล้วอ่ะเป็น
เออ เอ้านี่ไงโอ้มิดได้มาหนึ่งเลยจังหวะนี้
ไอ้ไง ยิงเพลินๆกำลังจะบอกว่าไม่ฟูลเซนได้ก็มิดได้เนี่ย
เออ
บอกเลยว่าเสียวสันหลังเหมือนกันแล้วตรงนี้ทำท่าจะล่วงไปอีกหนึ่งเหมือนกันดักแมนเคาะมาและดี้ครับต้องถอยมา regroup ก่อนเมื่อกี้เป็น split play ไปเล่นข้างนอกนะแต่ว่าต้องมาค้ำให้เพื่อนโคนาซี่ครับ ฉีกออกมาดักแมนพยายามจะหาตำแหน่งเล่นเหมือนกันนะ
แต่ต้องระวังซ้ายนะครับ แม้ถ้าเปิดตัวเปิดใจเยอะเกินไปนี่โดนยิงแน่นอนแต่ว่าเมกาลอสขยับเข้ามาใกล้ๆแล้ววงมาทางขวาครับ
อุ้ย
เอ็ม ไอ ดีเอช
เฮีย เอาดิ
แล้วดูฮะเคาะมาไมตีอ้าวแล้วเกือบล่วงเหมือนกันครับเมกาลอสครับ
ขอสุดเสียงหน่อยว่าวันนี้กูอยากกรี๊ดมากเลยวันนี้กูหลายเรื่องในชีวิตกูแม่งแบบ
ถอยลงมาจะ reset ตัวเองแล้ววิ่งจำอ้าวก่อนแล้วฝากก่อนจากฝากรักมาหนึ่งลูกครับไมตีเกือบล่วงเหมือนกันนะถอยไปลงกับเพื่อน
น่ากรี๊ดมากอะตอนเนี้ย ทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายตอนนี้โคตรโคตรน่ากรี๊ดเลยกูบอกเลย
โอ้ห้องน้ำจะเล็กเกินไปหรือเปล่าสำหรับสามคนของฟูเซนนะผมบอกเลย
รอกรี๊ดอยู่มา
โอ้โห
มา
ควันเยอะนะ
เลืมล่ำซัมเบ้เหมือน
เหรอ
ชาร์จละ
กันนะบอก
ชาร์จ
อะไรนะ <laughs> คือทำเบ้ โอ้แล้วดูฮะเมกาลอส โดจะรอฉกหลังหรือเปล่าแล้ววงแบบนี้ครับ
น่าจะเป็นสี่สี่กับบุรีรัมย์นะผมคิดว่านะเพราะว่าบุรีรัมย์น่าจะคุมฝั่งนี้ขาดนะครับ
เป็นใจเอ็ม ไอ ดี เอสในมิดเหมือนกัน
อืม นี่เดินมาแล้วฮะเมกาลอสครับ อุ้ยแต่ว่าเอ็ดดี้จะเห็นไหมเอ็ดดี้ซ้ายมือบนเขาเพื่อน อู้มีเนินมีก้อนหินบังอยู่แต่ว่าโนด้าเนี่ยเต็มเต็มแน่นอนครับแล้วยิงใส่กดไปโนด้าเจ็บเหมือนกันต้องหลบไปก่อนแล้วมีคนออกไปแล้วครับไมตีออกไปชิดเนิน
โอ้ย
แล้วเดินเข้ามาหมุนตัวไปที่
โอ้ย แม่โต
หลบแบบดิจิตอล
ลีลาผมดีจริงครับตรงนี้แม่กันหรอ ไอ้นมโอ้ย
เอาแล้วระเบิดลงมาแล้วสวนคืนไปแล้วเรียบร้อยไหมต่อมาเคลียร์ได้เรียบร้อยเอ็ดดี้จังหวะนี้ครับน็อกเมกาลอสไปแล้วเจสปาร์เกอร์ก็โดนเอ็ดดี้ double knock มาเหมือนกันแต่แทบไม่ได้ไวครับตรงนี้ออกมาแล้วซ้ำก่อนเลยครับแม่เอาคืนให้เพื่อนได้ครับแต่ว่าโนด้าตรงนี้โดนซิลคิวไปหนึ่งนะฮะ
เฮีย สี่สี่บุรีรัมย์ไม่สัตว์
โอ้เสียดายจริงนะ
อืม
เมื่อกี้นี่เราด็อกฟิกแฟกไปหนึ่งทีแล้วดูไม้ตีครับเป็นคิวเซตเอ็มทีวายไปเกอร์เซอร์ทูน่าจบอันดับสี่ฟูเซนเหลือสองครับ
เอ้า เฮ้ยฟูเซนยังข้ามมาได้ฟูเซนยังข้ามมาได้
เหลือสิบคนตรงนี้ครับ เอ็ม ไอ ดี เอส สี่บุรีรัมย์สี่ฟูเซนสองบอกเลยว่า
ฟูเซนต้องทำปัญหา ทำปัญหาให้อันนี้ละ
ใครก็ได้อะแต่เป็นบุรีรัมย์ดีที่สุดนะสำหรับ เอฟ ซี ตอนนี้บอกพี่จูบอกว่าเอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยน้องๆพี่ใส่เสื้อบุรีรัมย์มาแล้ววันนี้เชียร์เต็มที่บอกเลย
เอาหน่อยน้องๆ เอาละครับ ใครจะได้ไก่นี้ไปฮะ เอ็ม ไอ ดี เอช ครับตอนนี้มีสามคิวนะแต่ว่า Full Sense เนี่ยเมื่อกี้มีสิบสองคิวเลยนะถือว่าก็ทำได้โหไม่ได้ ต่ำกว่ามาตรฐานนะ Full Sense นะในการคิวนะ
ใช่เป็นทีมที่แบบเข้ามาแบบอันดับท้ายๆอยู่แล้วครับแล้วเรียกได้ว่าเป็นทีมที่ยิงดุมากๆทีมหนึ่ง แต่บอกเลยนะว่าเมื่อกี้ลีลาของเขาเนี่ยผมให้เต็มเหมือนกันไปกันรอด ติดตาตึงใจฮะในวงเฟสที่เจ็ดตรงนี้ครับ เรียกได้ว่าตั้งแต่เฟสที่หกมานะเราเสียตัวผู้เล่นเพิ่มไปสามคนครับคือฟูเซนหนึ่งคนแล้วก็ไกเซอร์ทูน่าสองคนครับคือระยะเวลาในเข้ามา top four เนี่ยมันค่อนข้างเร็วนะเราเอาต้องรอดูครับว่าจะจบเร็วกว่าเฟสเก้าหรือเปล่าครับมีโอกาสเป็นไปได้ครับ
ยังไงดีฮะ ไมตีครับกับบอลโบสครับสองคนของฟูเซนนะฮะสิบสอง kill ครับท่านผู้ชม
โอ้โหแล้ววงบีบมาตรงค่อนข้างเอียงมาทางฝั่งบุรีรัมย์นิดนึงฮะแต่ว่า ต้องรอดูอะถ้าเกิด เอ็ม ไอ ที เอส เปิดน็อกได้หรือว่าบุรีรัมย์เปิดน็อกได้บอกเลยสปาร์ตันมาแน่ๆวิ่งใส่กันไม่พัก
<laughs> โอ้โห แล้วดูครับฟูเซนแกอยู่ในวงด้วยนะสำหรับไมตีครับแต่ว่าบอลโบสนี่จะลงมายังไงครับ หาเพื่อนครับอย่างไมตีที่ชิดเนินต่ำตรงนี้
เอ็ม ไอ ดี เอช ต้องเดินค่อนข้างเยอะนะ
เออ เหี้ย
เพราะตอนนี้บุรีรัมย์
อืม
หลายเรื่องในชีวิตอยากกรี๊ดว่ะ
เนี่ยคือหลังชนวงละก็คือยืนต่อได้นะครับแต่ว่าเอ็ม
อยากเอ้ยอะไรกูจะแบบ
ไอ ดี เอส ในตอนนี้คือต้องเดินแบบ
ดูกูเลย มิดแชมป์นะไอสัตว์
เยอะเลยอะแต่ว่าทางลงบุรีรัมย์ลงข้างล่างเนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกันฮะมันค่อนข้างเปิดนะถ้าเอ็ม
ทั้งเรื่องดีเรื่องแย่ตอนนี้ในชีวิตผม โหทำไมวงมันกลับไปหามิดหาบุรีรัมย์วะ
ไอ ดี เอสจะลงต้องรีบลงฮะ
ใช่ครับ ต้องรอดูครับ
ไอวงมันหลอกกู
ในจังหวะปิดเกมตรงนี้มาใครจะได้ครับสามทีม โอ้แต่บอลโบสยังข้ามมาไม่ได้นะครับอยู่นอกวงด้วยฮะ โดนล็อกอยู่ครับโนด้าเนี่ย โฟกัสอยู่แล้วจะออกมาด้านหลัง
แล้วปัญหาคือถ้ามิดเดินบุรีรัมย์มันจะอันนี้ป่ะวะ
อุ้ยจะ เห็นไหมเมื่อกี้ธนวัฒน์ด้านหน้าครับโนด้า
อืมแต่ว่าดูโนด้าเนี่ยเขาโฟกัสด้านล่างเป็นหลักนะ
โอ้วงมันให้บุรีรัมย์ว่ะ
แล้วก็มีเอ็ดดี้ฮะคอยดูอยู่ด้วยมีแค่กอดแมวนะกับโคเนซี่เนี่ยที่เรียกได้ว่า priority หลักอยู่ด้านบนอ้าวหาขาแพมๆ
เฮ้ยแต่มันมิดเข้ามาได้อยู่นะดักแมนเอ้ย
แม่
อ่านึกว่าจะ
ตรงดักแมนเล่นเล่นได้อยู่แสดงว่าเอ้ย
ช็อกซะหน่อย
คือบุรีรัมย์แกก็พยายามจะรีบเคลียร์ตรงนี้ไปก่อนนะ
วัดกันวงท้ายว่ะ
ใช่ครับน้องโบ
ไม่อย่างนั้นนี่ถ้าโดนเปิดน็อกมาแล้วโดนแจมาอีกนี่ลำบากแน่นอนครับบุรีรัมย์ฮะ
อ่า ใช่ครับ
แล้วดูมีปูสโมกมาบาโบสด้านล่างยังไงจะข้ามมาได้ไหม
เล่นจัดอะ
โอ้ไอไมเฮดลงไปด้านล่างสองครับแล้วอยู่ข้างบนสองครับ
อ้าวแล้วตัดสินใจจะเดินมาแล้วบอบอสเกือบล่วงเหมือนกันนะเอาจริงๆเนี่ยถ้าเป็นบุรีรัมย์ได้ เอ็ม เอส ซี ก็เหนื่อยเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าโอ้โหมันยังเหลืออีก
เพิ่มคู่แข่งขึ้นมา
เพิ่มคู่แข่งกันมาอีกครับแล้วมันจะลุ้นไปเรื่อยๆฮะจนถึงสามเกมสุดท้ายครับพยายามจะเจาะยางเข้าไปก่อนตรงนี้สำหรับโนด้า
นี่แล้วก็แมวครับ มากับโคนาซี่ฮะ ด่านห้านะฮะ รอรับ เอ็ม ไอ ที เอช ครับแล้วสองคนตรงนี้โนด้ากับเอ็ดดี้รอรับฟูเซนที่จะข้ามมาแล้วระเบิดส่งไปยังไม่โดนครับบอโบสยังไง
ฟูเซนต้องทำ damage ให้บุรีรัมย์ดิ
จะข้ามได้ไหมแล้วโดนยิงพีไฟเข้าไปในสโมกของบอโบสเกือบไปเหมือนกันครับไมตีตอนนี้ได้แต่ภาวนาให้เพื่อนวิ่งมา
อุ้ยมิดเดินสวยสัตว์ เอาดิ
ให้ถึงเพราะว่ายิงขึ้นไปไม่ได้
บุรีรัมย์ขึ้นไม่ได้ด้วยบุรีรัมย์ต้องโดนมิดกด
ดูฮะเอ็ดดี้ครับไต่เขามาเป็นเลียงผาเลย
ขึ้นไม่ได้
แล้ว
เลียง
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ไฟ
ไม้เพื่อนอุ้ยแต่เอ็ดดี้มีโอกาสขาหักเหมือนกันนะทำเป็นเล่นนะแล้วดูฮะ
แล้ว หล่นแล้วหล่นแล้วหล่นหล่นแล้วหล่นเลย
เอ็ม ไอ ดี เอส ครับยึดกลางสุดครับเพราะว่ากดบุรีรัมย์อยู่แล้วเฮ้ยแล้วเขาติดเข่านะแบบนี้ไม่สวยครับ
โอ้ย
หล่นแล้วหล่นเลย
ทางด้านล่างเหมือนสปิดสู้อ่ะสองล่างสู้กับฟูเซนสองโบสู้ เอ็ม ไอ ดี เอส แล้วแบบนี้ครับแล้วป๊อปของลงมาเป็นแฟดเอาแล้วปิดตาไปหนึ่งทีไม้ตีฝาก damage มายี่สิบครับแต่ต้องหลบมาก่อนฮะ
ยังไงระเบิดลงมาโหโนด้าครึ่งหลอดแล้วแต่ว่าต้องปั๊มยาก่อนครับ
อุ้ยชิงสวย
แล้วไมตีได้มาไมตีเห็นเอ็ดดี้วงก็ดีดวงก็บีบมาแล้วเรียบร้อยเอ็ดดี้โอ้โหเป็นเจคอบมาช่วยชีวิตไว้ทันแต่ว่าระเบิดของบอลโบสเป็นน็อกโนด้ามาได้เหมือนกัน
สวยโอ้ยเจ๊ครอบ สวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่
บุรีรัมย์กับฟูเซนตอนนี้ลำบากเหมือนกันแล้วเจคอบมาน็อกก๊อตแมวได้อีกหนึ่งเอาแล้วเอ็มไอเอสมีโอกาสครับผม
โอ้ย เอาเลยครับเอ็ดดี้ฮะปิดคีย์บอร์ดโบสไปครับแต่ว่าสองคนด้านล่างเฮ้ยแล้ววิ่งใส่เลยครับ
เอ้ย
เอ็ม ไอ ดี เอส ตรงนี้ครับไม่ปล่อยให้โอกาสรอนานแต่โนรา โนอาก็เราเลสกูซีเป็นน้องใส่เอ็ดดี้เอาแล้วฮะแอคทีฟผู้เล่นเหลือแค่คนเดียวครับคนสุดท้ายเรียบร้อยครับ
อ้าว ก้าวมาดิเฮีย
เอ็ม ไอ ดี เอช ครับไก่ที่สามของพวกเขาครับเดี๋ยวรอดูคีพวกเขามีโอกาสจะขึ้นนำในอันดับหนึ่งของตารางด้วยครับน้องบุ๊กฮะ
สวย ไม่ยอม
ถูกต้องครับท่านผู้ชมครับโอ้โห เอ็ม ไอ ดี เอช ครับมาจนได้ครับแม่เมื่อกี้ นะ ซี อี โอ ครับพี่แว่นนะฮะตรงนี้ โอ้โหทำได้ครับ เอ็ม ไอ ดี เอช ครับ
โอ้แต่ว่าเสียดายสุดผมว่าเป็นบุรีรัมย์นะ